ซื้อเครื่องสำอางในราคาจับต้องได้ ส่วนผสมแบบหายกยงหายากๆกระเป๋าได้ฟีบลงฟีบลงฟีบลงทุกวันนะคะ แต่ละชิ้นราคาไม่เกิน 500 บาททั้งนั้นเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับลิสกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันที่ตอนกลางวันก็ร้อน ตอนเช้าก็ร้อน ตอนเย็นแม่งก็โคตรร้อนนะคะทุกคน อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแอร์นะคะ ช่วงนี้ โอเค anyway สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใน channel นี้เป็นครั้งแรกนะคะ ลิสก็รบกวนกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลิสด้วยนะคะ ถ้าทุกคนสงสัยว่าลิสเป็นใครนะคะ ลิสก็คือคนว่างงานคนหนึ่งนะคะ ในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะแบบ แล้วก็โรคระบาดอีก ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคือลิสก็เลยเกิดคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเนื่องจากลิสอะหลังจากที่กลับมาไทยเราต้องหาเงินเองถูกปะก็คือต้องทำงานและหลังจากเรียนจบตรีจบโทเรียบร้อยเนี่ยก็คือกลับไทยมาก็คือหางานทำนะคะแล้วทีนี้ด้วยความที่เราต้องหางานทำเองถูกปะเราอะก็เลยแบบเหมือนกับ challenge กับตัวเองว่าเออเนี่ยนะเราอะจะซื้อเครื่องสำอางในราคาที่แบบว่าจับต้องได้จับต้องได้จับต้องได้ แล้วก็เครื่องสำอางที่เราจะซื้อเนี่ยหรือพวกสกินแคร์พวกเนี้ยมันจะต้องเป็นแบบสกินแคร์ที่เราสามารถแบบ purchase ซ้ำๆได้คือแบบซื้อซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยได้โดยที่แบบว่าไม่มีการขาดช่วงขาดตอนแล้วก็ไม่รู้สึกเสียดายเงินเวลาซื้อนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราลองของแพงๆแล้วบางทีเราแพ้อย่างเงี้ยเอาทำไงอะ จะขายต่อไงดี ถ้าสมมติบางคนขายมือสองต่อได้นี่ก็โชคดีไปเนาะแต่สำหรับคนที่ขายมือสองต่อไม่ได้เนี่ยครีมกระปุกละ 3,000 เนี่ย อาจจะกลายเป็นครีมทามือ ทา anything ทาคออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิสเนี่ยก็เลยพยายามจะสรรหานะคะสกินแคร์ที่ราคาเบาๆนะคะลิสทำการบ้านหมดแล้วก็คือตอนนี้นะสกินแคร์ที่ลิสใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยราคาไม่เกิน 500 บาททั้งนั้นเลยค่ะทุกคนลิสก็จะแปะราคาของแต่ละตัวไว้นะคะ เริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดหน้ากันก่อนเลยโอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ตัวเช็ดเครื่องสำอางที่ลิสใช้เนี่ยจะเป็นของตัวนี้นะคะ โอ้มันขาวขนาดนั้นเลยเหรอ จะเป็นของตัวนี้นะคะทุกคน มาอ่านว่า soonooc หรือเปล่าไม่ชัวร์นะคะ อันนี้เป็นของเกาหลี ตัวนี้นะคะจะเป็น cleansing milk นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้คู่กับสำลีก็ได้ ก็คือนวดเหมือนออยล์แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะคะ แต่ทีเนี้ย ลิสรู้สึกว่าการล้างออกด้วยน้ำอุ่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอกว่าทำให้รูขุมขนเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าทำให้หน้าเราแห้งนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยลิสก็ใช้น้ำอุณหภูมิห้องปกติแล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้านะคะ ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือ 1 ราคาถูกนะคะ ราคาไม่เกิน 400 บาททุกคน แล้วก็ไม่ต้องเปลืองสำลีด้วยนะคะ แล้วก็ล้างออกเนี่ยล้างออกสะอาดนะคะ อันนี้ลิสลองใช้ตัวนี้แล้ว แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ตามด้วย cleansing oil นะคะ ปรากฏว่า cleansing oil เนี่ยก็คือไม่มีอะไรแบบเป็นคราบออกมานะคะ คือตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะสะอาด แล้วก็ อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของเกาหลีเนาะ ก็ถามว่าซื้อที่ไหนลิสก็สั่งในตาม Shopee เลยค่ะ ราคาแบบน่ารักมากๆ แล้วก็ปริมาณที่ให้มันเนี่ยก็อยู่ที่ 200 ml นะคะ บีบ 1 ปั๊มเนี่ยก็ทั่วหน้าแล้วค่ะทุกคน เอาจริงนะลิสหน้าใหญ่มากอะคือถ้าสมมติคนแบบหน้าใหญ่มากกว่าลิสอีกอะ สองปั๊มแล้วกันเนาะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคต่อไปนะคะ เป็นโฟมล้างหน้า ปกติแล้วเนี่ยโฟมล้างหน้าลิสไม่เคยใช้โฟมล้างหน้าต่ำกว่าราคาแบบพัน up เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ต้องขอสารภาพนิดนึงพอรู้สึกว่าแบบถึงมันจะเป็นโฟมล้างหน้าก็จริงแต่เราต้องการความแบบว่าส่วนผสมแบบหายกยงหายากๆใช่ปะแต่ทีเนี้ยเนื่องจากนะคะกระเป๋าได้ฟีบลงฟีบลงฟีบลงทุกวันนะคะลิสก็เลยหันนะคะมาหาตัวโฟมล้างหน้าที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับคนเป็นสิวแบบลิสนะคะ อันเนี้ยทุกคนบอกว่าดีเลิศมาก ตัวนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้าที่โคตรถูก ถูกมากอะไม่ถึง 200 ทุกคน แล้วแบบมาในปริมาณ 250 ml อะใช้กันจนตายไปข้างเลยนะ ตัวนี้เหมาะกับคนที่หน้ามันแล้วก็เป็นสิวนะคะ คือเวลาใช้ตัวเนี้ย หน้าไม่แห้งเลยทุกคน คือแบบหน้าหลัง feeling หลังจากล้างหน้ามาก็คือแบบนุ่มชุ่มชื้นมากๆนะคะ แล้วตัวเนี้ยมันก็จะมีส่วนผสมของ 3T นะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันก็จะช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียบนใบหน้านะคะ แล้วมันก็จะช่วยในการแบบช่วยรักษาสิวด้วยนะคะ แต่ทุกคนลิสไม่เคยลองใช้ที่มันเป็นแบบโทนเนอร์ของเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิสก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวโทนเนอร์ของเขาดีหรือเปล่า แต่สำหรับตัวโฟมล้างหน้าเนี่ย ตัวนี้บอกเลยว่ายืนหนึ่งมากทุกคน คือแบบเราเคยใช้โฟมล้างหน้าอะไรแพงๆมานะคะ เอาจริงอะแทบจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ คือตัวเนี้ยคือถูกและดีมากๆนะคะ เจลของตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นเนื้อเจลใสๆนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็ล้างออกง่ายมากๆ เลิศกลิ่นหอมมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นของแบบ Tea Tree Oil แบบ กลิ่นเตะจมูกดังป้าเปี้ยป้าไปนะคะ ตัวนี้คือแบบ เลิศมาก แล้วก็ตัวเนี้ยอยากให้ทุกคนไปลองจริงนะคะ ทุกคนอย่าบูลลี่น้องนะคะ ถึงน้องจะถูกขนาดไหนเนี่ย แต่คือแบบน้องคือเลิศมากนะคะ อันนี้ใช้ไปแล้วแบบยังลดไปกระปึ๊ดนึงเลยอะโอ้โหแบบคือใช้ดีจริงๆนะคะ ทุกคน เลิศค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นโทนเนอร์เองค่ะ โทนเนอร์เนี่ยก็ยังมาทุกคลิปนะคะสำหรับโทนเนอร์ของเจ้าตัว Lao Lab นะคะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ดกโดนะคะจาก Lao Lab ตัวนี้มันเป็นโทนเนอร์ที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนมากๆค่ะทุกคน คือมันจะแบบส่วนผสมเขาน้อยมากๆ แล้วก็ตัวนี้เรารู้สึกว่าพอใช้แล้วเนี่ยคือแบบว่าแบบพวกสิวผดอะมันลดลงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขวดที่4ที่5นะคะ ที่เคยใช้ขวดที่มันเป็นแบบขวดใหญ่ๆอะใหญ่มากๆเลย อันนั้นก็หมดไปแล้ว2ขวดนะคะ อันนี้คือดีจริงทุกคนถูกและดีนะ ขวดไซส์เนี้ย200 ml อะราคาไม่เกิน คิดว่าไม่เกิน400 ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน คือแบบเลิศ ตัวนี้แนะนำเลยคือเลิศจริงๆนะคะ ใช้กับสำลีนะคะ เวลาลิใช้โทนเนอร์เนี่ยลิก็จะใช้คู่กับสำลีที่มันเป็นสำลีรีดขอบนะคะ แล้วก็ ทำให้มันชุ่มๆไปเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสำลีของซิลคอตก็ได้ ตัวนั้นก็จะประหยัดตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แต่สำลีซิลคอตนี่คือแพงมากทุกคน anyway แพงจริงๆค่ะ ต่อจากนั้นนะคะลิสก็จะมาพูดถึงเซรั่มกันบ้างนะคะ ตอนนี้ทุกคนลิสเพิ่งได้ค้นพบนะคะ เซรั่มแบรนด์ในเน็ตนะคะ 2 แบรนด์ที่ลิสรู้สึกว่าแบบ oh my goodness ทำไมฉันไม่เจอเธอให้เร็วกว่านี้ ลิซ่าจะบอกว่าลิซ่าเจอเซรั่มมาตัวหนึ่งนะคะอ่ะก่อนที่จะพูดถึงเซรั่มเรามาพูดถึงการแต้มสิวกันก่อน หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าการแต้มสิวแล้วที่จริงเนี่ยมันควรจะแต้มหลังจากที่เราเช็ดโทนเนอร์เสร็จนะคะ ควรจะลงเป็นตัวแรกนะคะ ไม่งั้นเนี่ยพอแบบเราทาครีมแล้วแต้มสิวเนี่ยคือฝาผิวเรามันปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คือทาสิวยังไงมันก็ไม่หายทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังล้างหน้าเสร็จเช็ดโทนเนอร์เสร็จนะคะ ก็ตามด้วยตัวยาแต้มสิวค่ะทุกคน ยาแต้มสิวที่ลิชอบมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือตัวของ Founder Skin นะคะ มันชื่อว่า Vitamin Anti Acne นะคะ ตัวนี้เป็นยาแต้มสิวเนื้อเจลที่แบบว่าเลยว่าเลิศมากๆ ผิวไม่ลอกแล้วก็ไม่แสบด้วย ตัวนี้เขาทาบางๆได้ทั่วหน้านะคะ หรือว่าจะทาแบบเฉพาะ area ที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของแบบเป็นสิว สิวไม่มีหัว สิวผดอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย ตัวนี้นะคะ มันจะทำให้สิวที่มันไม่มีหัวหรือสิวผดเนี่ย คือหัวมันอะจะเริ่มแบบว่ามาแห้งๆอะทุกคน แล้วจากนั้นเนี่ยพอเราแบบใช้สำลีเช็ดตอนโทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เฮ้ยมันแบบมันออกเป็นเม็ดเลยอะแล้วเพื่อนลิดาบอกว่าตัวเนี้ย พอใช้แล้วไปกดสิวแล้วสิวออกแบบสะใจมาก ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อกับลิศได้เหมือนกันนะคะลิศชอบจนขนาดที่แบบลิศเอามาขายเลยค่ะทุกคนคิดดูดิ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าใช้แบรนด์ในเน็ตแล้วแบบรู้สึกว่าได้ผลขนาดนี้ อันนี้คือไม่ได้อวยนะ ถ้าทุกคนไปดูในคลิปเก่าๆเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าลิซอะสกินแคร์หรือว่าทุกอย่างในชีวิตลิศเนี่ยคือแบบแพงมากนะคะทุกคน เอาจริงๆนะลิศแทบจะไม่ได้เปิดใจให้ครีมแบรนด์ในเน็ต โดยเฉพาะแบบครีมที่แบบเป็นแบบเป็นของไทย มีแบบการเปิดตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเลิศจริง อยากจะให้ทุกคนอะแนะนำไปลองตามกันดูนะคะ หรือจะหลังไมค์หรือจะไปซื้อกับคนอื่นก็ได้ไม่ต้องซื้อกับลิศก็ได้หรอก <laughs> ประมาณนั้นแหละ จากนั้นนะคะก็มาพูดถึงเซรั่มกันบ้าง เซรั่มที่ลิซชอบตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ในเน็ตเหมือนกันทุกคน ตอนนี้คือแบบแบรนด์ในเน็ตนี่คือแบบมาแรงยืนหนึ่งมากๆนะคะอ๋อ anyway ตัวนี้นะคะ ตัวยาแต้มสิวเนี่ยมาในราคา 129 บาทนะคะทุกคน อันนี้ยังไม่รวมส่งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซรั่มนะคะของ YERPALL นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่แบบว่าดูอันตรายมากทุกคน คือแบบสีแบบว่า โอ้ my god น้ำตาล แล้วแบบแบบไอ้อะไรอะไรก็ไม่รู้ว่าตอนแรกที่ได้มาไอ้ dropper แอบเบี้ยวนิดนึงนะ ตอนแรกก็คือบูลลี่น้องมากๆเลยนะว่าแบบโอ้โหเซรั่มสตออะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราก็พูดไม่จบเนาะ มันคือเซรั่มสตรอเบอรี่ทุกคน แล้วทีเนี้ยคือแบบ first impression เลยก็คือตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นดีมากทุกคน ตัวเนี้ยมาในขนาด 15 ml นะคะ แต่ราคาแค่ 390 บาทเท่านั้นเองทุกคน แล้วคือแบบมันใช้ได้นานมากๆ อันนี้นะคะลิสใช้ไปประมาณครึ่งหลอดแล้วนะคะ จะบอกว่าน้องเนี่ยกลิ่นแบบกลิ่นน้ำผึ้งกับกลิ่นสตรอเบอรี่นี่คือ ตีเข้าหน้านะคะ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยแพ้น้ำผึ้งหรือว่าแพ้สารสกัดจากสตรอเบอรี่เนี่ย ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ แต่ตัวเนี้ยเน้นเรื่องรอยสิวนะคะ แล้วรอยสิวลิสเนี่ยหายไวมากๆ แนะนำแบบสุดๆ คือดีค่ะทุกคน แต่แบบข้อเสียของมันเลยก็คือแบบ เอาจริงๆอ่ะ มันเป็นขวดแก้วทุกคน อันเนี้ยคือลิสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าถ้าตกคือแตกถูกป่ะแต่ถ้ามันเป็นขวดพลาสติกอย่างเงี้ยตกยังไงมันก็ไม่แตกหรอกทุกคนอีซ่า5บวกอะไรเงี้ยนะคะ โอเคสำหรับเซรั่มก็จบไปแล้วนะคะ ส่วนครีมเนี่ยหลังๆแล้วอ่ะลิซ่ารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมีครีมที่มันเป็นมอยเจอไรเซอร์ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะลิก็เลยแบบเอาแบบเน้นเซรั่มที่มันให้ความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ ตัวเนี้ยมันก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย night routine ของลิสก็จะจบแค่ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยลิสก็จะเพิ่ม step การกันแดดเข้ามาอีกนะคะ ซึ่ง step กันแดดของลิสเนี่ยนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ La Roche-Posay ทุกคนตัวนี้จะเป็นของเด็กนะสูตรของเด็ก จะบอกว่าตอนแรกอุ๊ย ผิดด้าน <laughs> อันนี้เขาจะเป็นสูตรของเด็กนะคะ เป็น La Roche-Posay Dermo Kids นะคะ ตัวนี้คือจะบอกว่าถ้าสมมติคนที่ไม่ชอบกันแดดเนื้อวอกเนื้อขาวนะคะ ให้ตัดตัวนี้ทิ้งออกไปจากชีวิตคุณได้เลยค่ะ คือตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะบอกว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย สำหรับลิสอะกันแดดอะคือมันจะต้องกันแดดได้จริงๆทุกคน แล้วกันแดดทุกคนคิดสภาพออกมาเป็นกันแดด feel แบบว่าเราไปเล่นทะเลแล้วแบบแม่บังคับให้ทากันแดดตอนเด็กๆอะคือแบบขาวมากทุกคนขาวมากแล้วก็แบบเนี่ยมันก็ไม่ซึมผิวนะคะ คือแบบมันก็อยู่กองๆอยู่อย่างนี้แหละ แต่คือที่ลิสชอบก็คือด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ของ La Roche-Posay นะคะ มันอะกันแดดได้ดีมาก แล้วก็อย่างที่ลิสบอกคือลิสอะทากันแดดเพื่อหวังผลในการกันแดดหรือไม่ได้ทากันแดดเพื่อหวังผลในการปกปิด หรือว่าแบบแบบเบลอรูขุมขนหรือว่าแบบเป็น primer เป็น base primer ลิรู้สึกว่าแบบแต่ละตัวมันก็ควรจะทำหน้าที่ของตัวมันให้ดีอะทุกคนก่อนที่จะไปทำหน้าที่อย่างอื่นอะ get feel ป่ะอันเนี้ยคือแบบว่าถึงมันจะแบบวอกมันจะมันนะคะทุกคนแต่ว่าลิซ่าก็จะมี trick นิดนึงสำหรับวันไหนที่แบบแบบลิซอะเป็นคนใช้กันแดดเยอะมากทุกคนประมาณแบบเหรียญ10อะทุกคนแล้วแบบพูนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ยเราดีซื้อที่ Shopee นะคะ ตัวเนี้ยลิซื้อที่ Shopee นะคะราคา300บาทเท่านั้นแล้วก็ได้มา30 ml ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับกันแดดแบบเวชสำอางนะคะซึ่งหวังผลได้เลยว่ากันแดดได้จริงๆนะคะตัวเนี้ยพอทาเสร็จแล้วมันจะค่อนข้างจะหนึบหนึบแบบหนึบโคตรๆนะคะทุกคนแต่มันกันแดดได้ดีมากแต่ว่าลิซ่ามี trick สำหรับการใช้ตัวนี้นะคะหลังจากที่ลิซ่าทากันแดดให้มันซึมหมดแล้วนะคะแล้วแบบมันมีฟิล์มเล็กๆอะอยู่บนใบหน้าใช่ไหมคะแบบมันรู้สึกแบบหนึบๆอะไรเงี้ยลิสก็จะเอาทิชชู่นะคะทิชชู่แบบทิชชู่ซับหน้ามาซับแบบซับเบาๆนะคะให้ความมันส่วนเกินนะมันออกไปให้แค่นี้ก็จบแล้วค่ะก็ใช้ชีวิตตามปกตินะคะเพราะว่าช่วงนี้เราก็อยู่ที่บ้านการ work from home social distancing เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลิสก็ไม่รู้ว่าลิสจะไปแต่งหน้าให้ใครดูคนยกเว้นจะแบบมาออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันลิสก็จะใช้กันแดดตัวเนี้ยเพราะว่าเอาจริงสำหรับลิสอะกันแดดอะคือสกินแคร์ที่ดีที่สุดนะคะทุกคน แนะนำตัวนี้ก็คือเลิศมากลิสไม่แพ้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้อุดตันสำหรับลิสด้วย แล้วก็มาถึงโลชั่นทาตัวกันต่อนะคะทุกคนโลชั่นทาตัวนะคะทุกคนลิสจะใช้เป็นของตัวซิตรานะคะทุกคนตัวนี้คือขวดใหญ่มากนะคะไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังมีขายอยู่อีกไหมนะคะเพราะว่าแบบเปลี่ยนสูตรเก่งแบบอะไรเก่งออกมาเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ยตัวนี้นะคะจะเป็น Citra Pinkish White Aura Booster Essence นะคะเขาบอกว่าจะมีส่วนสกัดจากน้ำข้าว Essence Sakura Hyaluron นะคะวิตามิน คูณวิตามินซี E คอลลาเจนอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับลิสแล้วอะตัวนี้นะก็คือทาเพื่อแบบ ทาเพื่อให้มีอะไรทาหลังจากอาบน้ำอะทุกคน แล้วมีหลายๆคนนะชอบบอกว่าแบบบูลลี่ซิต้าเราบอกว่าใช้ซิต้าแล้วแบบขนยาวขึ้นสำหรับลิสอะขนไม่ได้ยาวขึ้นนะคะทุกคน แต่ตัวเนี้ยลิสชอบเพราะว่าอากาศที่ไทยมันร้อนมากนะคะลิสก็เลยคิดว่าเจ้าตัวแบบโลชั่นแบบน้ำอันนี้มันซึมไวนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็ลิสมีความรู้สึกว่าผิวลิสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ตอนนี้คือลิสแทบจะเป็นแบบหลอดไฟเดินได้แล้วค่ะทุกคนเอาจริง คือลิสรู้สึกว่าแบบลิสให้ความสำคัญกับการทากันแดดแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ลิสก็แบบเริ่มปรับ mindset ของตัวเองแล้ว คือครีมที่ดีอ่ะมันไม่ใช่ครีมที่จะเป็นต้องแพงเสมอไปนะคะ อันนี้ก็แบบอยากจะฝากไว้ให้คิดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเนาะแล้วก็ เอาจริงอะก็มีหลายๆคนอะบ่นอะเหมือนกันว่าแบบแบบอยากซื้ออันนี้อันนี้อันนี้ตามอะไรเงี้ย แต่ก็คือแบบ budget ไม่ไหวอะไรเงี้ยลิสก็พอเข้าใจเพราะว่าตอนเนี้ยลิสก็รู้สึกว่าแบบพอนั่งคิดดูแล้วว่าเราก็แบบเสียเงินซื้อเครื่องสำอางไปเยอะเหมือนกันนะอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน ถ้าสมมติทุกคนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรใด ๆนะคะ หรือว่าเอ้ยเคยใช้ตัวนี้ตัวนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถมาแชร์ให้ลิสฟังกันได้นะคะ ทุกคน แล้วถ้าสำหรับใครยังไม่ได้กดไลค์กดถูกใจนะคะ อันเดียวกันนี่หว่า ถ้าสมมติใครเนี่ยที่ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe เนี่ยก็รบกวนนะคะ give thumb up to me and give me a subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลิสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน anyway คือวันนี้ร้อนมากทุกคนลิสปิดแอร์นะคะ เพื่อแบบจะได้เสียงไม่ดังเวลาตัดต่อนะคะ แล้วดูดิ คือแป๊บเดียวคือแบบโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ โอเค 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 วันนี้ลิสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนโหแดดออก <laughs> มันจะเล่นอะไรนักหนาวเนี่ย โอเค วันนี้ลิต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ See you บ๊ายบายสวัสดีค่ะ